ส้มตำเราน่าทานมากทุกคนตำปูปลาร้ากุ้งสดนะ ก็น้องมนเนี่ยเป็นคนทำนะทุกคนโอ้โหหน้าตาออกมาดีมากๆนะ
ใช่ อืม
นี่เลยน้องมน ให้เครดิตเนี่ยทุกคนโอ้โหทำได้น่ากินมากๆนะ ดู อร่อยมากเลยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เรามากับพี่จินดานะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมก็วันนี้ชิวๆหนึ่งวันนะครับผม
ผมก็จะมาตำส้มตำกินเนาะชิวๆในบ้านน้องหนึ่งวันนะก็จะเป็นต่างถิ่นต่างหมู่บ้านเลย
ใช่ครับผม
เรามาค่อนข้างที่จะไกลนะก็วันนี้
ใช่ ใช่ครับผม
อากาศดีๆทุกคนเผาไหม้หน้าเราไปนะ
ใช่ครับ
<laughs> ก็วันนี้เราก็จะมาตำส้มตำคือเป็นตำถาดนะ ก็น้องเนี่ยก็ชวนเรามาถ่ายคลิปแล้วก็มากินส้มตำชิวๆหนึ่งวันนะ แล้วก็
ใช่ครับผม
วัตถุดิบเนี่ยผมก็ไม่ได้นำมานะ แต่ว่าน้องเนี่ยอ่าจะพาเราไปเก็บบนยอดเขานู่นเลยทุกคนจะพาพี่เนี่ยชมวิวด้วยนะ
ใช่ครับผม นู่นเลยนะ
บนนู่นเลยทุกคนใช่
บนเขานู่นเลยนะครับผม
แล้วก็น้องเนี่ยก็จะเปิดช่องทำกินเป็นช่องน้องใหม่นะ ก็ฝากพี่ๆเนี่ยเข้าไปติดตามนะแต่ว่าน้องเนี่ยยังไม่ได้เปิดช่องนะ
ใช่ครับผม ครับผม
ก็อาจะถ่ายคลิปไว้ก่อน แล้วก็ค่อยตั้งชื่อช่องนะทุกคนก็จะเป็นช่องน้องนี่เลย
ใช่ครับผม นี่นะครับผม
สวัสดีค่ะ น้องมนต์ค่ะ
ครับผมก็ฝากไปติดตามพี่เขาด้วยนะครับผม
แต่ว่ายังไม่ได้อ่าทำอ่าตั้งชื่อ
ค่ะ
YouTube นะ เดี๋ยวอ่าจะเป็นช่องอะไรก็ฝากพี่ๆนะเข้าไปติดตามด้วยนะครับผม
ใช่ ครับผม
สวัสดีค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ครับ
ค่ะ
มะละกอแล้วก็พาชมวิวนะทุกคน
ก็ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง
วิวเนี่ยเราก็ขึ้นไปข้างบนนู้นเลยนะทุกคน
ยอดเขาแล้วนะครับผม
จะเป็นสิริ
แดดค่อนข้างจะร้อนนะ
ก็ ก็จะมาเก็บมะละกอกันก่อนนะ
เราก็จะขึ้นมาเด็ดมะละกอนะ
บนนู้นสูงมากๆมองอย่างนี้ไม่ค่อยสูงนะแต่มันสูงนะทุกคน แต่ว่าปลูกตามธรรมชาตินะ ก็เหมือนเขาพาเรามาเก็บมะละกอแล้วก็พาชมวิวบรรยากาศรอบๆนะทุกคน
นี่นะครับผม ต้นมะละกอสูงมากนะ ก็ทีนี้ก็วิวสวยนะครับผม ถ้าขึ้นไปบนนู้นนะวิว จะสวยนะ จะเจอหมู่บ้านนะครับผม จะเจอหมู่บ้านนะ หมู่บ้านเพียบเลยนะครับผม
บรรยากาศที่ดีนะแต่นี่ร้อนจัดๆเลยทุกคน
แดดนี้ค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะ ดู อ๋อ ตัวผมจะไหม้แล้วนะครับผม แต่ดีนะผมใส่หมวกมา โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเด็ดมะละกอกันเลยครับผม นี่นะครับผม นี่ก็เราอยู่ บนยอดเขาแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมก็ ให้พี่ชมวิว ดูหมู่บ้านนะครับผม นี่นะ สวยมากเลยนะครับผม เนี่ยเราอยู่บนยอดเขานะ บ้านนี้มีหลายหลังเลยนะครับผม ก็บรรยากาศนี้ดีนะ ลมพัดนะครับผมถ้าเป็นตอนเย็นนี้น่าจะ สดชื่นมากเลยนะ นี่ก็จะเป็นไร่มันนะครับผมนี่นะ แบบภูเขาล้อมรอบเลยนะ เรามองวันนี้เจอแต่ภูเขานะครับผม ทีนี้บรรยากาศ ดีนะ ไม่ค่อยร้อนนะครับผมถ้าเป็นแถวบ้านพวกผมนี่คือ ร้อนนะ โห ลมพัดเย็นมากเลยนะครับผม หมู่บ้านนี้มีหลายหลัง เลยนะครับผม ลมพัดเย็นสดชื่นมากเลยทุกคน ก็ถ้าเป็นตอนเย็นนี่น่าจะ เย็นนะ น่าจะสดชื่นนะครับผม ก็ผมก็จะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะผมก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็ยังพูดไม่ค่อยเก่งนะเดี๋ยวผมก็จะพยายามฝึกพูดให้เก่งนะครับผม ฝึกพูดให้ชัดนะครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ก็จะลงไป ปอกมะละกอกันเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไว้เจอกันตอนที่เราปอกมะละกอกันเลยนะครับผม ก็นี่เลยครับผมเราก็ลงมาจากเขาแล้วนะ ก็คราวนี้ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ไกลมากเลยนะครับก็ไม่เชิงว่ามากนะแต่ไกลนะครับผม
ใช่ ใช่ เพราะว่าอากาศมันร้อนไงเราเดินไปแล้วก็เหงื่อแตกก็ร้อนมากหน้ามืดเลยนะ
ใช่ครับผม
<laughs> ลงมานี่คือหน้ามืดแล้ว คือ
ใช่
ลมแดดตีหน้านะทุกคน โอ้โหหน้าเราสูงมากเลยนะ แดดประเทศไทยสุดยอดนะทุกคน
ใช่ ใช่นะ ก็เดี๋ยวเราก็จะต้องขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะครับผม
ใช่แล้วก็จะมากินส้มตำนะเดี๋ยวเราก็จะกินน้ำแข็งใสชิวๆก่อนนะเราสั่งน้ำแข็งใสไว้แล้วทุกคน
ใช่ครับผม ใช่ครับผมโอเคครับผม นี่เลยครับผมก็เราก็ได้สั่งวันเย็น เราก็มาวันเย็น
น้ำแข็งใสนะทุกคน
<laughs> อ๋อน้ำแข็งใสนะครับผม
<laughs>
ก็น้ำแข็งใสเราสั่งไว้ก็ได้แล้วนะครับผม
ใช่นี่
นี่เลยนะครับผม ก็ดับร้อนกันหน่อยนะ
ใช่ครับผม
อืม อืม
ของในชแนลไม่เยอะ
<chuckles>
ก็เราเนี่ยได้หามะละกอเสร็จแล้วนะก็พาพี่ชมวิวชมบรรยากาศเสร็จแล้ว
ใช่ครับผม
พออากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียว เราก็เลยมาสั่งอ่าน้ำแข็งใสนะทุกคนกินเพื่อดับเย็นนะก็สดชื่นมากเลยเรากินเออดับร้อนนะทุกคน <laughs> มันคือมุกมันคือมุกนะ
ดับร้อนครับผม <chuckles> ครับผม ใช่ครับ
ดับร้อนนะทุกคน
<chuckles>
ไม่ใช่ดับเย็นนะ
ใช่ครับผม แล้วเราก็เอาปิดแก้วไปเลยนะ อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมานั่งกินให้ชื่นใจก่อนนะ
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูหน้าตาส้มตำที่น้องเขาตำนะจริงๆพวกผมนั้นจะไปช่วยด้วยแต่ว่าเขาบอกให้นั่งรอนะเขาเกรงใจพวกผมนะ
ใช่ ใช่ครับผม
ส้มตำเราน่าทานมากทุกคนตำปูปลาร้ากุ้งสดนะ ก็น้องมนเนี่ยเป็นคนทำนะทุกคนโอ้โหหน้าตาออกมาดีมากๆนะ
ใช่ อืม
นี่เลยน้องมน ให้เครดิตหน่อยทุกคนโอ้โหทำได้น่ากินมากๆนะ ดูการจัดจานทุกคนโอ้ย โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะมานั่งทานพร้อมๆกันเลยนะคะผม
ครับ
ได้สิ โอ้น่าทานมากๆเลยนะ มา อร่อยมากเลยนะ
ก็ตอนนี้เราก็ได้กินส้มตำเสร็จแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกพี่เลยนะ ส้มตำนี่แซ่บมากเลยนะครับผม
ต้องให้ยกเครดิตให้อ่าน้องมนพากินนะ
ใช่ครับผม
ทำส้มตำก็คืออร่อยมากๆนะก็เป็นช่องน้องใหม่นะทุกคนก็ฝากพี่ๆเนี่ยเข้าไปติดตามช่องน้องมนพากินนะคะผมก็เป็นช่องใหม่นะก็น้องเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงคลิปนะทุกคน
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
ก็ฝากเข้าไปติดตามก่อนนะครับ
ครับผม ก็โอเคผมเดี๋ยวเราก็ต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับผม ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปผมคลิปแรกก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสามคนด้วยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ